ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ Preview วิเคราะห์ ACL ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ปะทะกับทาง BG ปทุมรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยงานนี้ BG ปทุมจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้หรือไม่เมื่อต้องบุกมาเยือนชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ต้นสังกัดของพียองรัมศศลักษณ์ไหประโคนฐานะแชมป์เก่า 2 สมัยโดยจะเตะกันเวลา 15:30 น.ของวันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport HD 2 นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าโดยงานนี้มาเริ่มจากทางฝั่งชุนบุคฮุนไดมอเตอร์กันก่อนก็แล้วกัน โดยคิมซังซิกพาขุนพลนักรบสีเขียวผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเมื่อไม่แพ้ใครเลยในรอบแบ่งกลุ่มโดยความพร้อมในเกมนี้ขาดเพียงแค่โบดูบาโบรปีกทีมชาติแกมเบียที่มีอาการบาดเจ็บทำให้ทีมตัดสินใจส่งชื่อศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กซ้ายชาวไทยอยู่ในโควต้าต่างชาติแทนและคาดกันว่าจะมีโอกาสลงสนามเช่นเดียวกันส่วนแกนหลักรายอื่นอยู่กันครบครันทั้ง พักซึงโฮกองกลางอดีตเด็กฝึกของบาร์เซโลนาฮองจุงโฮกองหลังที่เคยอยู่กับทางอัลส์บวกและก็กุสตาโวกองหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้วถึง 7 ประตูในรายการนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่ง BG ปทุมนั้นงานนี้เดอะรับบิดนะฮะผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกแต่เกมนี้มีปัญหาพอสมควรเมื่อจะไม่มีออเรลิโอวิทมากุนซือใหญ่คุมทัพข้างสนามเนื่องจากไม่เดินทางตามมาด้วยเพราะฉีดวัคซีนไม่ครบ2เข็มอีกทั้งยังหมดสิทธิ์ใช้งาน3แกนหลักต่างชาติจากรอบแบ่งกลุ่มอย่างทางติโก้ลุยซันโตอันเดรสตูเยสและก็วิกเตอร์คาโดโซที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึง2แข้งไทยอย่างทางชาตรีชิมทะเลและก็ทศพลชมชนก็ยังมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน สุภชัยคมศิลป์ฐานะผู้ช่วยจะทำหน้าที่คุมทัพในเกมนี้คาดกันว่า2ผู้เล่นต่างชาติที่มีชื่ออย่างทางอิฟรานฟันดี้และก็เควินอินเกรโซจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงทันทีพร้อมด้วยแกนหลักชาวไทยทั้งสารัชอยู่เย็นปฐมพลเจริญรัตนพิลมและก็ธีรศิลป์แดงดาเป็นกองหน้าตัวความหวังสูงสุดในครั้งนี้ โดยคาดการณ์11ตัวจริงที่ว่าจะลงสนามในช่วงของวันนี้ทางฝั่งทางชุนบุคฮุนไดมอเตอร์นั้นก็จะมีซองบุมกึม ชอยชุนซุนฮองจุงโฮคิมมินฮยอก คิมจินซูพักซึงโฮเรียวแจมุนมุนซอนมินคิมโบคยองคุนิโมโตะและก็กุสตาโวนะฮะ ส่วนทางฝั่ง BG ปทุมนั้นก็จะมีชัดชัยบุตรพรหม อิฟรานฟันดี้ จักรพันธ์แก้วพรหม สราวุธ สันติภาพจันงอม สารัชอยู่เย็น อินเกรโซ อภิสิทธิ์ ปฐมพล เจริญรัตนพิลม เจมรบสัมภาวดี และก็ธีรศิลป์แดงดา ส่วนสถิติการพบกันและก็ข้อมูลที่น่าสนใจของทั้งสองคู่นี้ก่อนที่จะพบกันในช่วงบ่าย 3:30 ของวันนี้นะฮะ นี่จะเป็นครั้งแรกในการพบกันของทั้งสองทีม บีจีปทุมเคยพบกับทีมจากทางเกาหลีใต้มาแล้ว 2 นัด ในรอบแบ่งกลุ่มโดยล่าสุดปรากฏว่าแพ้อุซานฮุนไดมอเตอร์ด้วยสกอร์ 2-0 ทั้ง 2 นัด บีจีปทุมผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ส่วนชุนบุคฮุนไดมอเตอร์เคยเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ถึง 2 สมัยเมื่อปี 2006 และก็ 2016 ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์นั้นเคยพบกับทางทีมชาติไทยในรายการนี้ถึง 12 นัด ปรากฏว่าแพ้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นให้กับทางบุรีรัมย์เริ่มจากรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรกในปี 2018 บุกไปแพ้ 3-2 และก็รอบแบ่งกลุ่มปี 2019 บุกไปแพ้ 1-0 ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์เคยเปิดบ้านพบกับทางทีมจากทางไทย ในรายการนี้ถึง 5 นัด ปรากฏว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อชนะถึง 4 นัด และก็เสมอ 1 นัด บีจีปทุมเป็นทีมที่ 5 จากไทยนะฮะ ที่เตรียมพบกับทางชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ ต่อจากทาง BEC เทโรศาสนะ บุรีรัมย์ เมืองทอง และก็ทางสิงห์เชียงราย ปัจจุบันธีรศิลป์แดงดาคนนี้ก็เป็นรองดาวยิงสูงสุดของแข้งไทยในรายการนี้ ด้วยผลงาน 8 ประตู ตามหลังนนทวัฒน์แทนโสภา เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น และสุดท้ายศศลักษณ์ไหประโคน ถือเป็นแข้งไทยรายที่ 3 ในรอบ 10 ปี ที่กำลังจะมีโอกาสลุยศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชีย กับทีมต่างประเทศต่อจากทางสุรัตน์สุขะ ที่เคยลงเล่นกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่เมื่อปี 2011 และก็ธีราทรบุญมาทันของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อฤดูกาล 2020 นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่ทั้งสองทีมนั้นเจอกันนะฮะ ก็ทางฝั่งชุนบุกก็จะมีพียองรัมไม่มั่นใจว่าจะได้ลงไหมในเกมนี้ต้องรอดูกันต่อไป ส่วนทางฝั่งไทยเรานั้นก็จัดเต็มนะฮะ แต่ก็ขาดนักรบเยอะเหมือนกัน พร้อมด้วยแม่ทัพใหญ่ก็ไม่ได้ไปร่วมทีมด้วย งานนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร นัดนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เฮอร์เก้ปราสชมโต๊ะเล็กไทยสร้างความลำบากใจให้กับทางโปรตุเกส โดยทางเฮอร์เก้ปราสกุนซือโต๊ะเล็กของทีมชาติโปรตุเกสให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เอาชนะทีมชาติไทยไป 4-1 ในศึกฟุตซอลเวิลด์คัพ 2021 นัดแรกในกลุ่ม 4 ยกทีมชาติไทยสามารถสร้างความลำบากใจให้กับทางโปรตุเกสได้ดีเลยทีเดียว โดยปราสได้กล่าวมาว่าทีมชาติไทยเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างพร้อมกับสร้างความลำบากใจให้กับเราในตอนเริ่มเกม พวกเขาเปลี่ยนทัศนคติของพวกเขาเล็กน้อย เรายอมรับว่าพวกเขานั้นรู้ว่าเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวในแบบนั้น หลังจากนั้นเราก็ตระหนักดีว่าเราต้องควบคุมสติอารมณ์ จัดระเบียบแบบแผนใหม่ให้เข้ากับ เกมมากยิ่งขึ้นจนมาเสมอกันและก็จบครึ่งแรกด้วยเกมที่ดีขึ้น จากนั้นครึ่งหลังเรามีความต่อเนื่องของเกมมากยิ่งขึ้นมีความทะเยอทะยานที่จะเข้าใจมาว่าเรานั้นอยู่ที่นี่เพื่อชนะทุกเกมซึ่งลูกทีมก็ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมนะผมเป็นว่างานนี้เฮอร์เก้บราชยังบอกว่าเขาหนักใจเลยที่เจอกับทางทีมชาติไทยแต่ก็สามารถเอาชนะไปได้ในครั้งนี้ 4-1 ก็เลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลุ้นดวลเพื่อนเก่าพี่เผยก่อนชุนบุกจะเปิดรังเหย้าดวลกระต่ายแก้วในศึก ACL โดยทั้งพียองรำนะฮะหรือว่าศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กซ้ายชาวไทยของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมชั้นนำในศึกเคลิกของเกาหลีใต้ออกมากล่าวมาว่าก่อนเกมจะเปิดบ้านพบกับทาง BG ปทุมทีมแชมป์ไทยลีก ในศึก AFC Champions League 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันพุธที่ 15 กันยายนที่ถึงนี้ โดยนักเตะวัย 25 ปีรายนี้ถูกใส่ชื่อเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้กับทางชุนบุกเจ้าของแชมป์เคลีก 8 สมัยและก็แชมป์ ACL อีก 2 สมัยในรอบน็อกเอาท์แทนที่โควต้าต่างชาติของโมดูบาโบรไปอีกชาวแกมเบียที่มีอาการบาดเจ็บทำให้แฟนบอลนะฮะชาวไทยมีลุ้นได้ยนโฉมเจ้าพีลงวาดลวดลายเจอกับทาง BG ปทุมในช่วงบ่าย 3 โมงของวันนี้ โดยผมตั้งตารอเกมกับทาง BG ปทุมผมจะได้เจอกับเพื่อนหลายคนที่คุ้นเคยทีมชาติ BG เหมือนนักเตะทีมชาติไทยหลายคนแต่ชุนบุกก็เป็นทีมที่เล่นเพื่อชัยชนะเราทำเต็มที่อย่างแน่นอน ส่วนตัวผมคิดว่าเรานั้นต้องระวังธีรศิลป์แดงดาและก็สารัชอยู่เย็นให้ดีทั้งสองคนนั้นทำผลงานได้ดีกับทีมชาติไทยและเป็น2 คน2ผู้เล่นที่มีประสบการณ์แต่ชุนบุกก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีฉะนั้นเราจะทำผลงานในเกมนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับเจ้าผีคนนี้ก็ได้กล่าว อย่างไรก็ตามศศลักษณ์ไหประโคนนะฮะถือเป็นแข้งไทยรายที่ 3 ในรอบ 10 ปีที่มีโอกาสลงเล่นกับทางสโมสรต่างประเทศในศึก ACL ต่อจากทางสุรัตน์สุขะที่เคยลงเล่นกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ในปี 2011 นะฮะ และธีราทรบุญมาทันที่ลงเล่นกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี 2020 นั่นเอง สำหรับทางโปรแกรมของการแข่งขันของทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้จะเปิดบ้านพบกับทาง BG ปทุมของไทยในศึก AFC Champions League รอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันนี้จะเตะกันเวลา 15:30 น.ตามเวลาประเทศไทยณสนามชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport HD 2 ในครั้งนี้ครับก็ฝากติดตามเขาแล้วก็ไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 15 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ